What does the fox say? What the fox say? What the fox say?
โอเคครับ สวัสดีครับ เจอกันเช่นเคยครับ กับผมโอปอลหนึ่งในทีมงาน Mr.ton และเราก็มาพบกับเกม DayZ Standalone ครับ ใน part ที่ 3 นะครับ แล้วตอนนี้เรามาเกิดที่เมืองไหน จาก part ที่ 2 นะครับ คราวที่แล้ว ผมตาย <laughs> หิวตาย part นี้ก็เลยมาเจอกับอุ โอเค เจอเมืองอยู่ข้างหน้า งั้นเดี๋ยวผมจะ ตอนนี้มีมาถึงเกิดปุ๊บก็กระหายเลยเหรอ Watch out for zombie มีซอมบี้เหรอ ไม่รู้เว้ย พอเดินไปเดินมาตายเลย หาไม่เจอ ทีนี้ก็เกิดใหม่ครับ ตายแล้วมาเกิดใหม่ เดี๋ยวนี้นะ มีอะไรให้เก็บบ้างไหม ไม่มีเลยอ่ะ ไม่มีเลยจริงๆ drop ยากสุดๆครับ ไม่เป็นไรครับ ไม่แคร์เราไปต่อ ทีนี้ คุณตัวนี้ก็คุณเหมือนเคยมา แล้วก็จะมาสำรวจตรงเมืองนี้กันครับ ว่าจะพอมีของอะไรให้เราเก็บบ้างนะครับ โอ้แสงแดดเยงตา โดนสิลูก โอเคครับ เดิน ต้องรีบ สำรวจมีการเคลื่อนไหวอะไรไหม เพราะ เมื่อกี้สงสัยเซิร์ฟ เป็นไรหรือเปล่า เป็นที่เซิร์ฟหรือเป็นที่เครื่องผมก็ไม่รู้ไม่แน่ใจ เหมือนกับว่า หลุดหายหมดเลย แล้วก็เซิร์ฟหายไปชั่วครู่ แล้วก็ทีนี้กลับมาแหละ จะมาสำรวจกันครับว่ามีของอะไร drop แล้วก็มีความรู้สึกว่ามันไม่มีอะไร drop เลย นะครับ Oh God why I need a drink รู้ครับ รู้ ผมรู้คุณหิว ทำไมมีอะไรให้คุณแดกคุณทำไงล่ะครับ เดินเรื่อยๆครับ ไม่รีบดีกว่า Thirsty เดี๋ยวอาจจะมีสักบ้านหนึ่งแหละที่มีบ่อน้ำอ่ะ เดินไปครับ เข้าไปในบ้าน ประตูนะจ้า เสียงซอมบี้ แต่บั๊กซอมบี้ก็ยังคงมีอยู่ครับบั๊กเสียงซอมบี้นะ หรืออาจจะไม่บั๊กอาจจะมีซอมบี้อยู่จริงๆช่างแม่งอยากตบตบคุณเลยอยากทำอะไรทำเลย ไม่พบการเคลื่อนไหวใดๆนะครับ แต่ก็ต้องระวังไว้เหมือนกัน อันนี้อะไร ห้องอะไรไม่มีอะไร หาที่สักที่ที่มันมีของแบบ ช่างยากจริงๆมัน Survivor จริงๆในเซิร์ฟเนี่ย เหมือนกับว่าเซิร์ฟนี้เขาเหมือนกับว่าตั้งค่าให้แบบ ประมาณว่า ให้สมจริงที่สุดอะไรประมาณนี้มั้งครับ ก็ดีเหมือนกันนะ จะได้ เล่นแบบสนุกสนุก สมจริงสมจริงกันไปเลย เจอแต่คราบเลือดกับวิทยุ ช่างไม่มีอะไรบ้างเลย จะให้ผม drop ไม่มีเลย เฮ้ย อะไร อะไรวะ หุ่นไลกา หุ่นไลกา หุ่นไลกาครับ นึกว่าคน ประตู มีอะไรพี่ไหม ไม่มีจริงเหรอวะ เฮ้ย <coughs> ตั้งแต่ผมเล่นมาจนมาถึงตอนนี้ ไม่มีของ drop เลยจริงนะ พูดจริงเนี่ย ไม่ได้โกหก เจอแต่ที่เจอนะ ที่หาเจอนะ ตั้งแต่เข้ามาเล่นเกมเนี่ย แล้วผมเจอนะ ขวาน1อัน ไฟฉาย แล้วก็คีมหนีบเหล็ก อะไรสักอย่างเนี่ยแหละ ไม่รู้ว่าเอาไว้ทำอะไร เฮ้ย ซอมบี้เหรอ พบการเคลื่อนไหวหนึ่ง เฮ้ย เจอคนด้วย อุ๊ย โดนตบ อุ๊ย โดนตบ อุ๊ย สวัสดีครับ ชิบหายแล้ว เพนดีครับ เหี้ย แล้วเมื่อกี้ คนยอมให้ซอมบี้โดนตบเหรอ ไม่สนแล้วครับ วิ่งจ้ำอย่างเดียวครับ ตอนนี้กูจ้ำครับ จ้ำ จ้ำอย่างเดียวครับ จ้ำไม่สนโลกครับ ตอนนี้ แล้วมันก็เห็นผม แล้วก็วิ่งไปสิครับ หยุดทำไมล่ะครับ เอาแกะ มาถึงปุ๊บเจอซอมบี้เลย ซอมบี้ทหารซะด้วย โอ้ ชิต วิ่งไปดิลูก โอ้ ชิต ครับ วิ่งไปให้ไกลๆเลยครับ ซอมบี้หายไปแล้ว มันยังตามผมอยู่ปะวะน่ะ หายไปแล้วอะ ไว้หายไปแล้ว ไอ้สัตว์เอ้ยยังอยู่เหี้ยมันยังอยู่ ไปแล้วไม่รอแล้ว ไม่อยู่แล้วครับ วิ่งครับลูกวิ่งครับวิ่งครับ วิ่งสิครับ วิ่งครับผม วิ่งครับ มันก็ตามมาได้หรอก โอเค เชี่ยมันก็ยังตามเรามาเว้ย โอ้แม่ง งั้นผมต้องวิ่งเข้าป่าแล้วแหละ หนีจากพวกมัน โอ้แม่งอันตรายว่ะ ซอมบี้ก็ ของก็หลุด ของมีให้เก็บน้อยมากเลยแถมซอมบี้เพียบ ไม่สนใจแล้วตอนนี้วิ่งอย่างเดียวครับ จำอย่างเดียวครับ อย่าสนอะไรทั้งนั้นครับซอมบี้วิ่งไล่ จะอยู่ให้ซอมบี้ไล่ตบแล้วไม่เอาอะวิ่งครับวิ่ง จำกระจายเมื่อกี้ก็น่าจะเป็นคนนั่นแหละคน แต่ยอมให้ซอมบี้ตบสงสัยคงโดนซอมบี้ตบแล้วแบบ ยังไงก็ช่วยอะไรตัวเองไม่ได้อะทำอะไรไม่ได้แล้วก็คงต้อง ยอมให้มันนั่นเลย ประมาณนั้นผมคิดว่านะ เพราะว่ามึงคงไม่ตามกูมาแล้วนะ หรือถ้ามึงตามกูมามันก็โหดมาก ไม่แล้วมั้ง ไม่ใช่แม่งอ้อมผมมาตรงนี้แหละตรงนี้เลยไม่เอาเลย ทีนี้ไปไหนต่อล่ะ เพราะแม่งกระโดดตบได้ด้วยนะซอมบี้อ่ะ โหดสลัดเลย สายตาต้องดีนะครับเกมนี้โอ้ย ไม่รู้จุดหมายปลายทางจะไปทางไหน งั้นผมจะวิ่งไปทาง ที่มีแสงแดดก็แล้วกัน เจอตี้หิวครับจะหายน้ำรู้แล้วครับแต่มันหาน้ำให้คนไปกินไม่ได้ ซอมบี้ยังตามอยู่ไหมเนี่ย เผื่อบางทีแม่งอาจจะยังวิ่งตามอยู่ก็ได้เสียวว่ะแม่งวิ่งน่ากลัวที่หมายเลย โอ้ยเชิด เอาละก็วิ่งต่อมาจนถึงตรงนี้นะครับ ขึ้นมาข้างบน ชมทัศนียภาพกันหน่อย ครับ แสงแดด เปรี้ยงเข้าตาคนจริง ไม่มานะ เฮ้ย อะไร โอ้ ตกใจ ใบไม้ I need a drink ผมรู้ครับ วิ่งต่อไป มองทะเล เห็นเขาบอกว่าถ้าเราหันหลังให้ทะเลก็คือนี่ ก็วิ่งไปตามถนนก็อาจจะเข้าเมืองใหญ่ งั้นผมจะวิ่งไปทางขวานู่นกันแล้วกัน อาจจะเจอเมืองเชนากอก อิเล็กโต เมืองใหญ่ๆนะ ว้าว ทะเลสวยจัง โอเคครับ งั้นเดี๋ยวสำหรับ part นี้ผมก็จะขอจบไว้เพียงเท่านี้ก่อน หลังจากวิ่ง ตายเกิดเจอซอมบี้ เจอคน คนโดนซอมบี้ตบตาย แล้ววิ่งหนีซอมบี้จนมาถึงเขานี้ ก็นะ <laughs> ครับ สำหรับ part นี้ก็จบไว้เพียงเท่านี้ครับ สวัสดีครับ